สวัสดี FC ยูโรพิ้งค์พลอยทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็พามาอัปเดตเรื่องราวของยูโรพิ้งค์พลอยกันค่ะ ถ้าพูดถึงแฟนคลับ number one ของนางเอกสาวพิ้งค์พลอย ก็ต้องยกให้กับพ่อหนุ่มยูโรนี่แหละค่ะ ซึ่งล่าสุดพิ้งค์พลอยก็ได้มีการลงรูปเซตนี้สุดน่ารักเลยค่ะ จนยูโรต้องรีบเข้ามากดไลค์ให้อย่างไว เร็วขนาดภายใน 1 นาทีเลยค่ะ ก็คนของใจแฟนตัวยงอะเนอะ ก็ต้องรีบเข้ามากดไลค์ให้อย่างไวเป็นธรรมดาค่ะ พามาอัปเดตผลงานของหนุ่มยูโรบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อช่อง7ได้มีการเปิดตัวละครเรื่องใหม่จากค่ายมงคลดีฮักหลายไมเลดี้เมื่อสาวขาวินต้องมาเจอหนุ่มหล่อที่ราบสูงประกบนางเอกพระพายรมิดาค่ะ แต่งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆยูโรพิ้งค์พลอยผิดหวังกันเป็นแถวเลยค่ะ เพราะหลายคนยังคงรอละครคู่กันของยูโรและพิ้งค์พลอยอยู่ค่ะ ตอนนี้กระแสละครของทั้งคู่กำลังมาดี น่าจะเอาทั้งคู่มาเล่นคู่กันอีกรับรองดังไปได้ไกลแน่นอนค่ะ แต่จะนั้นแค่ไหนแฟนๆรวมถึงตัวแอดด้วยก็ยังคงรอละครคู่กันของยูโรและพิ้งค์พลอยอยู่นะคะ แอดเชื่อว่ากระแสยูโรพิ้งค์พลอยดีขนาดนี้ยังไงต้องมีละครคู่กันให้เล่นแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เข้าไปติดตามและให้กำลังใจในผลงานเดี่ยวของทั้งคู่กันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ